สวัสดีค่ะ นิง KarmicKensho ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 21 ถึง 27 ธันวาคมค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวมังกรอาจจะมีเรื่องของการรอคอยนะคะ รอคอยความสำเร็จ รอคอยข่าวนะคะ บางคนก็จะได้มีการติดต่อสื่อสารใครที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลนะคะ หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆในการทำงาน อันนี้ถือว่าถูกโฉลกมากนะคะ บางรายก็จะมีความคิดใหม่ๆ มีโครงการใหม่ๆที่คิดว่าจะวางแผนเพื่อเริ่มต้นปลายปี หรือว่าเตรียมตัวเพื่อตอนปีใหม่เลยนะคะ เป็นช่วงที่ชาวมังกรจะได้พัฒนาฝีมือ บางคนก็จะได้มีชื่อเสียงนะคะ งานที่เหมาะช่วงนี้เป็นงานพวกประชาสัมพันธ์นะคะ งานโฆษณา งานเปิดตัวสินค้าต่างๆนะคะ รวมทั้งการทำงานเป็นทีมนะคะ ใครที่มีการติดต่อประสานงานเนี่ย อาจจะต้องมีการพบปะพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตานิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการ ดำเนินให้เกิดผลสำเร็จนะคะ บางคนก็เลยยังมีการรอคอยนะคะ เพื่อรอจังหวะรอโอกาสที่จะได้ ทำธุรกิจให้สำเร็จหรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ บางคนอาจจะรอผลบางอย่างร่วมกันกับหุ้นส่วนนั่นเองนะคะ การเงินก็เช่นเดียวกันเป็นช่วงที่ชาวมังกรอาจจะต้องรอคอยเพื่อให้เกิดผลกำไรนะคะ อย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ บางคนอาจจะมีการลงทุนไปก่อน แล้วก็กำลังรอผลกำไรที่จะกลับมานะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวมังกรต้องดูแลใส่ใจสุขภาพนิดนึงนะคะ พยายาม ดูเรื่องอากาศนะคะ เรื่องของการเดินทางต่างๆ จะทำให้เจ็บป่วยได้นะคะ ในด้านความรักนะคะ ท่านที่ยังโสด ถ้าเกิดมีคนที่ดูใจกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ใช้เวลานะคะ หรือว่า มีการรอคอยความคืบหน้าบางอย่างนะคะ อาจจะยังไม่หวือหวามากนัก ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็อาจจะได้ห่างไกลกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ หรือว่ามีการวางแผนอนาคตร่วมกัน มีบางอย่างที่กำลังรอคอยร่วมกันนะคะ ในเรื่องของครอบครัวก็อาจจะมีการรอคอยอย่างที่บอกนะคะ เป็นเรื่องของเงินทองหรือว่าผลสำเร็จบางอย่างนะคะ ก็ขอให้ชาวมังกรแฮปปี้ค่ะในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ